สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้ เนาะใครได้เปิด buy บ้างคะ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน สองพันห้าร้อยเก้า กราฟจะลงเนาะแต่ถ้าเกิดว่ากราฟผ่านทะลุขึ้นไปก็ต้องยอมรับว่าเขาจะขึ้นจริงๆนะคะเออสุดท้ายกราฟก็ไปถึงจริงๆนะคะเนาะไกลระดับไกลยี่สิบเท่าไหร่นะ อ่ายี่สิบสองนะคะตอนนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่ากราฟจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เพราะว่านี่คือการขึ้นมาชนแนวต้านเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาชนแนวต้านโซนบริเวณแนวต้านนะคะ โซนนี้ก็คือเป็นโซนบริเวณแนวต้านสำหรับ เอ็ม ห้า นาทีนะ อืม โซนที่เขาแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกไปได้ เรื่องใหญ่เลยนะวีเออถ้าเขาเบรกไปได้นะคะ ก็รอดูว่าเขาเบรกไปได้หรือไม่เนาะนะคะ ราคานี้ยี่สิบสามนะคะ แล้วก็เอ่อยี่สิบยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะยี่แปดยี่สิบเก้าอะไรตรงนี้แหละนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกไปได้ก็คือไปละ พอนะพอแล้วนะสำหรับการลง <laughs> นะคะ แต่ถ้าเบรกไม่ได้นะคะ กลับค่ะ <laughs> กลับมาเลย กลับมาเลยจ้านะคะ กลับมาตรงนี้เลยอะถ้าเบรกเปรี้ยงลงมานะคะอยู่ที่ราคาแบบต่ำกว่าสิบเจ็ดเนาะต่ำกว่าสิบเจ็ด retest กลับลงมาที่เก่าค่ะทุกคน อืม ที่เก่าที่เขาจะกลับมาก็มีราคาสองพันห้าร้อยนะ แต่ถ้าเขาทะลุสองพันห้าร้อยเขาอาจจะมีปิ่มปิ่มอย่างที่โค้ชบอกนะคะเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดมีนะคะเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะเออหรือลึกสุดที่เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอะจะลงมาเนาะแต่ถ้าหากว่านะถ้าหากว่าแบบเฮ้ยฉันลงมาตั้งลำใหม่นะคะ เพื่อที่ฉันจะขึ้นต่ออะค่ะ ก็เต็มที่ก็ประมาณห้าร้อยสองสี่เอ่อเก้าแปดเก้าเก้าอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นต่อนั่นเองเนาะโอเคนะคะอะเราต้องรอดูอันนี้คือมันโซนแนวต้านนะคะทุกคนนะคะพอมันถึงโซนแนวต้านปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือว่าเรา buy ได้ไหม buy ได้ แต่ให้ buy ระวังเพราะว่าเดี๋ยวกราฟจะกระชากลงมานะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟไม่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 ไปต่อนะกราฟจะกระชากลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นเขากระชากลงมาแบบเนี้ยค่ะเปียงมาแบบเนี้ยเออแล้วก็ retest กลับขึ้นไปไม่ไปไม่พ้นอ่าไปไม่พ้นนะคะ ไม่พ้นราคาที่ที่ที่ตั้งเป้าไว้ อย่างเช่น ถ้าเขาเบรกเปรี้ยงลงมาแล้วขึ้นไปไม่พ้นสิบเจ็ดสิบแปดเนี้ยค่ะนะคะ เราสามารถกด sell ได้นะคะ จะ sell ตรงจุดเนี้ยค่ะ ราคาสิบแปดสิบเก้านะ sell เพราะว่ากราฟจะลงมาที่อย่างน้อยๆก็คือสองพันห้าร้อยอะค่ะนะคะ แต่ถ้าลึกไปกว่านั้นก็คือสองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าถึงเผลอๆเก้าสิบสามนะคะอ่าจำได้ไหมคะที่โค้ชบอกว่าเขาทำ pattern อืมเนาะนะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ ต้องรอดูว่าเขาแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อันนี้คือโซนแนวต้านนะจ๊ะ มาดูกัน แต่ถ้าเบรกไปได้นี่คือไปยาวนะเออแต่ถ้าเบรกไปได้คือไปยาวเลย เบรกยี่สิบเจ็ด ยี่แปดยี่เก้าสามสิบอะไรเงี้ย ถ้าเบรกไปได้คือยาวนะคะ แต่ถ้าเบรกไม่ได้นางต้องกลับมา retest ใหม่ที่เก่าเนาะ อ่าที่เก่าตามแนวรับเก่านะแนวรับเก่าที่เคยเบรกขึ้นไปนั่นเองค่ะนะคะ สำหรับ M ใหญ่ก็คือ M เนี่ย ถ้าถ้าเบรกได้มันคือไปไงอืมแต่ถ้าเบรกไม่ได้มันก็ต้องเป็น rectangle อะค่ะ เป็น rectangle ยาวๆ ออกไปข้างๆแบบเนี้ย ก็ดีนะ เออ ลงมา <laughs> ลงมานะคะ กด sell อ่า เดี๋ยวให้รอเบรกก่อนใน time frame เล็กนะคะ ลงมานะคะก็เปิด buy ดีไหมเออ แบบนี้ก็ดีนะ ขึ้นลงสารวันขึ้นลงอย่างนี้ก็คือเป็น rectangle ไปเรื่อยๆนะคะ ออกข้างไป นะจ๊ะ อ่ะดู ทีนี้เรามาดู M อ่า เอช หนึ่ง เนาะ เอช หนึ่ง ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ อืม เอช สี่ ก็ขาขึ้นนะคะ Day ก็เป็นขึ้นนะอ่าเทรนใหญ่คือเป็นเทรนขาขึ้นนะ แต่ว่าเทรนเล็กๆเนี่ยพวก เอ็ม หนึ่ง อะไรพวกนี้เขากำลังสร้าง pattern อยู่ค่ะนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ เอ่ออาจจะยังไม่ได้แบบรีบร้อนนะ แต่ก็คือเป็นการเดินขึ้นเดินลงเพื่อ take อะค่ะ take ราคานะคะ ถ้าเกิดอย่างที่บอกนะ ถ้ากราฟเบรกสิบเจ็ดก็คือ channel นี้เนาะ channel นี้นะคะ ถ้ากราฟเบรกลงมาเปรี้ยงลงมา channel สิบเจ็ด สิบอ่าสิบหกอะไรเงี้ยค่ะ retest ขึ้นมาไม่ผ่านก็ลงมาที่เก่านี้ สี่เก้าเก้า ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สองอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแถวแถว low เก่าเนาะหรือลึกกว่าเดิมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเทลงมาแล้ว break นะ break break channel แนวประมาณสัก สองพัน ห้าร้อยสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ย อืมเราก็จะลงมานะคะ ใครที่รอก็คือคุณถ้ามาถึงตรงนี้ไม่ทะลุผ่านแล้ว retest ไม่ขึ้นนะคะ ก็คือรอเปิด buy แถวนี้ได้นะถ้าถ้าถ้า take ลงมาแล้วแล้วแล้วยืนตัวนะ ยืนตัวเหมือนจุดนี้ ก็คือ buy ได้ก็ขึ้นสูงไป แต่ถ้าทะลุแล้วขึ้นไม่รอดนะคะ ลงค่ะ ลงถึงนี่เลยนะคะ ถึงนี่เลย นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่บอกกราฟ sideway นะคะ กราฟ sideway นี่เราเล่นได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ แค่เราต้องรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่เขาขึ้นและเมื่อไหร่เขาลงนั่นเอง นะจ๊ะ อืม โอเคเนาะ แต่กราฟขึ้นมาสูงแบบนี้ก็ sell ได้ อืม sell ได้นะคะ แล้วก็ อืม ถ้าลงมาแบบนี้ แต่ไม่ทะลุก็คือขึ้นต่อ อ่า แล้วก็ลง ตรงนี้ให้มองดีๆ ตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยม ขึ้นลงขึ้นลง ถ้าเขาเบรกเปี้ยงก็ก็เป็น เป็นอะไรคะ เป็น rising อ่า เป็น rising ก็อาจจะลงนี่เลยค่ะถ้าเป็น rising นะคะ ก็รอดู ก็อาจจะเทลงมาทีเดียวเลย ก็ได้นะคะ ตอนนี้กราฟกำลังถูกพิจารณานะคะ ถ้าเกิดว่าไปไม่ผ่าน ยี่สิบสอง ไม่ผ่าน ยี่สิบ อะไรเงี้ย ก็ก็มีโอกาสตบ sell ได้คือตบนะคะ ตบ sell ลงมานะ เก็บสั้น เก็บสั้น เก็บสั้นไปก่อนจนกว่าเขาเบรกตรงนี้ อ่ะถ้าเขาออกยาวนะ แต่ถ้าเขาเบรกตรงนี้เลยก็เราสามารถเก็บลงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเขามาถึงแค่เอ่อสองพันสิบสี่ สิบห้า นะสิบสี่ สิบห้าแล้วกลับขึ้นไปต่อ อ่าเราเปิด buy ได้ตรงนี้นะ ตาม channel buy ขึ้นไปถึง ยี่สิบสอง เก็บ sell นะคะ ก็คือเปิด sell ได้นะคะ ลงมาก็คือลงมาก็รอดูว่าเขาทะลุยังไง ถ้าเขาทะลุแล้วก็ breakout ก็ลงได้เลยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะมา take ห้าร้อยอ่ามา take ห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งสี่เก้าเก้าอะไรเงี้ย มีโอกาสมา take ที่เก่านะคะ ถ้า เอ็ม หนึ่ง เนาะ ถ้า เอ็ม หนึ่ง แต่ถ้า เอ็ม ห้า นาทีเนี่ยยังไงก็เอ่อมีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดว่าทะลุ ทะลุลงมา ถ้ากราฟเบรกลงมาแล้วทำ pattern กราฟก็จะลงนะคะ โอเคเนาะอืมเนี่ยค่ะ ราคาที่น่าจะมาถึงห้าร้อยสองสี่เก้าสามสองสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะลงมาถึงเช่นกันนะคะ เล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell ค่ะ ในโซนนี้ก็คือโซนที่พิจารณา sell ได้ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรเงี้ยพิจารณา sell ได้นะคะ ให้มองด้านซ้ายอืมให้มองด้านซ้าย กราฟมีโอกาสทำพฤติกรรมเหมือนกันเนาะลักษณะคล้ายๆกันเลยปะลักษณะดีดขึ้นมาติ๊งนิ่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 งอาจจะเทลงไปแล้วก็ดีดขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็ดีดลงได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยเทลงมาดีดขึ้น แล้วก็ดีดลงดีดลงเห็นปะคล้ายกัน ลักษณะคล้ายกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเก็บกำไรนะคะ ถ้ามาโซนนี้โค้ชก็ตั้งแต่ยี่สิบนะเนี่ยโซนเนี้ยจนถึงยี่สิบแปดก็คือ high เก่านะคะก็พิจารณา sell เนาะหรือถ้ามันไม่ขึ้นไปแล้ว มันดันเบรกสิบเจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยลงไปข้างล่าง ก็ให้พิจารณา retest ขึ้นมาก็พิจารณา sell ลงข้างล่าง เพราะว่ากราฟมีโอกาสขึ้นลงไปถึง สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะ กราฟมีสิทธิ์ลงไปตรงนั้นเนาะ โอเคค่ะนะคะ ก็หวังว่า <coughs> สำหรับการรอ buy นะคะ ก็คือต้องต้องรอโซนนี้ รอ buy โซนนี้นะคะ อืม สองตั้งแต่สองพันห้าร้อยสองนะคะตรงเนี้ย อ่าจนถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดอะไรเงี้ย หรือลึกสุดที่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะคะ ก็คือต้องรอโซนนี้นะคะสำหรับขา buy เนาะโอเคนะคะ ก็ขอให้เก็บกำไรกันได้เยอะๆนะคะ ดูจังหวะกราฟด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ